หมาเฝ้าบ้าน วันนี้มีเหตุการณ์ที่ว่ามีคนที่เขาเขาทำร้ายสุนัขตัวหนึ่งก็ทำให้น้องหมานี่ถึงกับว่าไม่มีชีวิตอยู่อีกแล้ว ตอนนี้เราก็เลยพากันว่าจะนำน้องสุนัขเนี่ยมาเฝ้าบ้านไว้ตรงนี้ เราก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เกี่ยวกับน้องหมา แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องทำใจ ตอนนี้ก็เลยต้องมาหาที่อยู่ที่สุดท้ายให้กับน้องหมาตัวนี้
มันจึงสิบ่เน่าจึงสิบ่ถือกิน
อืม
ออกไปบ่มันแม่
แม่งออกมายัง
เร็ว
เอาเอาอีก
เออ โอ
มึงออกมายังปุกลุก
้ เออ เขาพยายามเนาะ พยายามสิ อันนั้น เป็นแม่ตัวนี้แม่นบ่
จ้า
อืม
มีลูกสองตัว
เออ เขาพยายามสิย่าง
บัดนี้มันสิ
เอ้า มื้อนั้นยังเห็นแล่นนำอั่นพ่อใหญ่เป่าอยู่เลยนั่นน่ะ
จ้า
แม่นบ่ มื้อว่างมื้อก่อนมื้อหนึ่งอะ
จ้ามันถึงยิ่งตอนมื้อก่อนยามมื้อแลง
โอ้ถูกยิงยามมื้อแลง
ประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ล่ะ
อืม
มันแล่นนำก้นมันหนูนี่ล่ะกับอัน
เออ เออ
เมียฝรั่งเมียฝรั่งเพิ่นว่าเพิ่นปวดเหี่ยวเลยไปเหี่ยวเรือนอันพ่อลุงเพิ่นนั่นล่ะ
เออ เออ เราก็ได้พูดถึงน้องหมาที่โดนทำร้าย ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาตัวที่กำลังจะเอามาฝังอยู่ที่นี่เพื่อให้เฝ้าบ้านของเรา เพราะว่าบ้านของเรานี้ก็ไม่มีใครอยู่ เราก็เลยบอกเพื่อนบ้านว่าเอามาฝังไว้ที่นี่ก็ได้ เพราะว่าเราเองก็ถือว่าเขาก็เป็นน้องหมาเราก็อยากให้มาอยู่ที่นี่แหละ สถานที่ที่จะให้น้องหมาอยู่ในวาระสุดท้าย ตอนนี้แม่ของน้องหมาตัวที่นอนอยู่นี้ก็มาดูลูกนะคะ ทั้งๆที่ตัวเองก็โดนยิงจนกระทั่งว่าเดินไม่ได้ เจ้าของหมาเขาก็พาน้องหมาไปที่ไปที่คลินิกเพื่อรักษา คือเขาโดนยิงที่เป็นแบบคล้ายๆลูกศรนะคะ ลูกดอกลูกศรอะไรอย่างนี้ที่ยิงเข้าไปตรงตรงหลังของเขา หมอที่โรงพยาบาลสัตวแพทย์ก็ทำการผ่าตัดเอาเอาลูกศรหรือว่าคันธนูออกจากแม่หมาตัวที่นั่งอยู่นั้น เจ้าของหมาเขาก็ถือว่าเขาเขาก็รักสัตว์เนาะเขาก็รักหมาของเขานั่นแหละ เงินเขาก็มีไม่เพียงพอเขาก็วิ่งมาหาเรานะคะ บอกว่า โอ้ย ตอนนี้นี่ เกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เขาก็มาเล่าให้เราฟัง พวกเราก็เราก็เลยแบบเออก็เห็นใจเขานะคะ เราก็ให้ความช่วยเหลือไป ไปบ้าง ตามความ เหมาะสมตามสมควร แก่เหตุ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังที่จะขุดหลุมเพื่อให้ น้องหมาได้อยู่ที่นี่อย่าง อย่างสุขสบาย แต่ตอนนี้นี่แม่ของเขานะเนี่ย
อีเถา อีเถายำยอง
ยังว่าเขาว่าสองพันเจ้าเข้าใจไหม
อีเถายำยอง
เดินน้องไปเด้อ หายเลย มึงยังอยากมาน้ำเนาะ
ระหว่างหมาดำดาวว่ายน้ำ
มึงก็แม่มึงเนาะ
อืม
ลึกไปเลย
เขาเอิ้นน้องไปเด้อ
แค่พูด
มีหมอลำอยู่เหมือแรง เขาจ้างหมอลำให้เบิ่งฟรีอยู่ดอกเหมือแรง
<laughs> อ๋อหมอลำมาลำอยู่นี่ติ อยู่บ้านเฮานี่ติ
บ่เว้าเลี้ยงบ้านผือมื้อนี้มีหมอลำ
อ๋อบ้านผือ
จ้า บุญกฐินมื้อนี้
ยังเฉยเหรอ
มาหยังอีเฒ่า
มันสิติดไอ้นกเนาะ
คือบ่อยู่บ้านลูก ไทย
เฮาเอาอีหยังหมายไว้ฮื้อนกสมว่าถมแล้วเอาอีหยังหมายไว้
มื้อเช้าหลังไปหาเสื้อเอาให้มื้อ
เอาดอกไม้
เอาดอกไม้เอาอิฐพร้อมดอกไม้มันก็สิเหี่ยว เอาเอาอิฐเอาอิฐวาง ให้มันฮู้ เอาดอกไม้มาก็ได้เราก็ต้องมีมีอิฐ
ดอกไม้มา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 ปักหมั่งข้างหน้ามันก็พอแล้วก็เอาอิฐมาไว้
อืม เออมาไว้ให้มันฮู้ว่า ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่นี่เด้อจั่งซี้นะ
ฮะ เลี้ยงให้กูบ่ไหวมันดอก บาทเดียวก็บ่ได้มาเจียซอยกูเด้
อย่าลืมน้องบ๊ายบาย ไปเกิดดาวนะ ไอ้ปุ๊บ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 
เออมาส่งน้องหมานำกัน
อิหยัง
เอ้บวมบวย
มึงว่าหมาไปนก
ยัง
นั่นดี
มึงก็บอกว่ามองดิเตะจะบาดเด้อหมาอยู่ไหน
นี่เด้
ลูกคอยก็ตายแล้วตัวนี้
ตัวไหน
หมาเห็ด
ผู้ใดเห็ด มึงตายกับไปปล่อยมันได้ยังไงเอื้อนก็ได้
เอาเสียมาฝังแหม
มึงฟังนี่
เออ
จ้าเอามาฝังนี่ละ
ผู้ใดเห็ดนั่น
นั่นดี
หมา
นั่นดี
เอ๊ะ
นี่
ปุ้ยปุ้ย
มันสิมีล้อ
ว่ากันกัน
ล้อ ล้อใส่ด้านหลัง มันก็สิ อั่น เห็นเขาเอา เอาล้อ
เขาไปเอาน้ำไม่ไงกินนะเขาเย็นๆแล้วลูก
มาเดี๋ยวกูว่า
อยู่ไหน
พ่อของว่ากูไปกินพระขั้นจองมาก
เมื่อยเมื่อย
อาจารย์มีไหม
มียินของหาโมง
เฮ้ยแบบอยู่เฮียนไหมลูก
บ่มีตู้เย็นลูก ตู้เย็นบ่มีแล้ว
มันก็มาเตือนอีหนีพะนะ
เดี๋ยวก็ เมียกูเรียนหน่อย
มันปตีหอบกิ้งเหรอ
หน้านี้หน้าฝนดินก็ไม่แข็งสักเท่าไหร่ ซึ่งเราก็รู้ดีว่าการที่เราเอาน้องหมามา ไว้ที่นี่ก็หมายถึงว่า มันคือเราเคยเห็นคนหนึ่งที่เขาเจอเจอน้องหมาที่เสียชีวิตแบบนี้แหละ เอามา ฝังไว้แบบนี้แล้วก็ปลูกต้นไม้ขึ้นมา งามมากก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะว่า มันก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดี เราเองก็ไม่ได้ว่าเลยที่เขาจะเอามา น้องหมามาไว้ที่นี่ในวาระสุดท้ายขอให้เขาได้อยู่ในสถานที่ดีๆแบบนี้ ถ้าเรากลับมาจากต่างประเทศแล้วเราก็จะมา ปลูกต้นไม้ที่เราชอบไว้สักต้นหนึ่งอยู่ที่ ตรงน้องหมาอยู่นี่แหละ
ยิ้มได้อีก
ถ้าจะว่าไปแล้วคนเราก็มีหลายประเภท ประเภทหนึ่งก็เห็นหมาเห็นแมวเป็นไม่ได้ เป็นศัตรูทันที
นี่ไหมเขา จะเริ่ม
อืม
นี่แม่บักนี่ เอาเฮ็ดให้น้องเออ
เสียบมันเสียบ
อืม
เอาเสียบเฮ็ดให้น้องมึงเหมือน
เสียบต้องหัวแม่หัวที่ทางไหนล่ะบ้า
เสียบโลกเนาะ
เออ
หัวฟ้า
เสียบลง
เอาไปใส่ไว้ดอกสีหัว
เออ
เนี่ย
หากิน
เพื่อเราเสียบบ่ลง
โน่นไปเอาไม้มาเสียบไปเอาไม้มาเสียบ
ไปเอาไม้มามาใส่ก็เสียบเลย
อืม
ไปเอาไม้มาเสียบปุ่นนะ
ไปเอาไม้ก่อน เอา
เสียบดีแม่เสียบตะกลางนี่แม่
ค่อยๆปัก ปักมึงได้ก็ปักเฮ็ดลงไปบัดเอามึงเสียบลงมือแนวฮึบฮึบฮึบ
อืม
แม่ข้อตกคือเก่า
เอาเอา
อืม มันแน่นดีตินก
ห่วยเฮ็ดแน่นเนาะ
อืม
เอานั่น เอา
อืม
ไปแล้วน้องไปแล้วบ๊ายบาย
มาบายบายอีหยังอีห่า
เออ
<laughs> ไปเดี๋ยวอยู่แบบงามๆล่ะลูกไป
อืม
อยู่น้ำอาจารย์ขออาจารย์อยู่นี่ล่ะ
เออ
ของเฮียในอาจารย์นะลูกนะ
เออ อยู่นี่ละ นี
บ่โดนเดี๋ยวน้องมึงก็แลนเขามาเล่นน้ำดอกขันแม่มึงเศร้าแม่งก็สิมาหามึงอ่ะล่ะ
่ อืม อืม
เว้ย
ยับมาไกลๆเลยเออ
พอแล้วบ่ต้องเอาไปไกลค่ะ
ติดกัน
อืมพอแล้ว
นะเพื่อมันล่ม
เดี๋ยวหนูจะ
มันบันเลย
อืม
ซื้อฮัน
แม่เอาดากมาเปลี่ยนอีกแล้ว โอ
เออ
นี่ดิมันตอดลงนี่ว่างั้น
้ มันห่อนน่ะแหละมันบ่ได้อาบน้ำ
อืม
ลูกมันมาไป
มันบ่ได้อาบน้ำก็ห่อน
อืม อ้าว
ดูมันแม่บัด
กลับไปพักผ่อน
มา
แล้วแก้วน้ำนี่
บาดที่นี่
ลูกลูกมา
ไปอุ้มแม่บัด
เออ
มาฝังลูกมาส่ง
บ๊ายบาย
bye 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 เด้อ
ลูกมันขึ้นสวรรค์แล้ว
bye bye
เอวล่างมันยังมาอยู่มันสินอนอยู่
อืม
มาปุ๊บปุ๋ยมา แค่ส่งลูก